สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ หนุ่มนะครับ หัวหน้าที่ปรึกษาการขายทีม A นะครับ วันนี้เรายังคงอยู่กันที่ Ford Sunderby เจริญนครนะครับณห้องส่งมอบรถลูกค้านะครับ ผมจะพาไปชมคันข้างๆนะครับ ผมนี้เลยนะครับ เป็นในส่วนของตัวกระบะตอนเดียวนะครับ XL นะครับ 2.0 นะครับ 6MT นะครับ ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่ามีรถกระบะตอนเดียวแต่งสวยๆบ้างไหมมีโปรแบบไหนบ้าง แถมอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ สาระดีๆ คลิปดีๆ โปรโมชั่นดีๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับผมวันนี้เรามาชมกันเลยนะครับสำหรับเจ้ากระบะ Next Gen Ranger Ford นะครับ XL นะครับรุ่นนี้นะครับ 6MT นะครับผมให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ 405 นิวตันเมตรนะครับผมแรงบิดนะครับ ในส่วนของตัวรถเดิมๆนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับอยากได้ชุดแต่งสวยๆรอบคันนะครับ ผมจัดให้นะครับ ลูกค้าท่านอื่นที่สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการตกแต่งกระจังหน้าล้อ หรือว่าตัวซุ้มล้อนะครับ roll bar นะครับอยากได้แบบไหนนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมพาไปชมกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับได้มีการปรับเปลี่ยนไฟด้านหน้านะครับ ไม่อยากได้ไฟแบบเดิมๆนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งไฟให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับ ผมสังเกตว่าในส่วนของตัวไฟ daytime running light นะครับ ตัวนี้เขาเดินเส้นให้ใหม่เลยนะครับ ผมเป็น LED นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสีเหลืองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟ daytime เขาจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนไฟด้านหน้านะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ ลูกค้าอยากได้ไฟแบบไหนนะครับ ก็ลองปรึกษาผมเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ เราพามาดูในส่วนของตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ตัวนี้ปรับได้ 2 สีนะครับ เป็นส่วนของตัวไฟสีเหลืองนะครับ แล้วก็ไฟสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวด้านนอกนะครับ สตาร์ทรถให้คุณลูกค้าได้ดูไฟกันอีกทีนะครับ ครับผมเรามาดูในส่วนของตัวกระจังหน้าด้านหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้ให้เป็นตัวหนังสือ FORD นะครับ ลูกค้าอยากให้ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์นะครับ ก็เลยจัดให้เป็นสีขาวนะครับ ตัวหนังสือสีดำนะครับ ตัดเส้นคำว่า FORD สีขาวแบบนี้เลยนะครับ ผมมาพร้อมกับไฟสิวด้านหน้านะครับ3ดวงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสีขาวนะครับ ครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของตัวกันชนล่างด้านหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด Y นะครับ เป็นกันชนหน้า Y นะครับ Y แท้นะครับ ตัวนี้เป็นของงานไทยนะครับ จัดมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูเก๋เลยนะครับ ผมสำหรับในส่วนของตัวตอนเดียวนะครับ ลูกค้าอยากให้เรารีวิวตอนเดียวนะครับ ก็โอกาสดีเลยนะครับ ได้มีรถส่งมอบลูกค้าตอนเดียวพอดีเลยนะครับ วันนี้ผมจัดให้เลยครับ ครับผมมาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้นะครับเป็นซุ้มล้อ Y นะครับผมติดตั้งมาให้คุณลูกค้านะครับ มีคำว่าตัวหนังสือ Y นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับ เนื่องจากลูกค้านะครับ เน้นบรรทุกนะครับ การใช้งานนะครับ ผมเลยเลือกเป็นล้อ 16 แวมไพร์ลายดอกไม้ให้นะครับ แล้วก็ยางผมจัดให้เป็น Hankook นะครับ ตัวนี้ เป็นหน้ายางสูงๆแบบนี้เลยนะครับ เน้นบรรทุกนะครับ ถ้าไม่เสริมแหนบเนี่ยเขาจะบรรทุกได้อยู่ที่ประมาณ 1.2 ตันนะครับ ตัวนี้หน้ายางของตัวล้อนะครับจะอยู่ที่ 265 70 R 16 นะครับ เน้นใช้งานนะครับ ครับผมเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับติดในส่วนของตัวกันสาดแท้นะครับจากศูนย์นะครับ ติดตั้งกันสาดให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ มาพร้อมกับเบ้ารองมือจับสไตล์สปอร์ตนะครับ คำว่าตัวหนังสือคำว่า Ranger สีแดงนะครับดำตัดแดงสวยเข้มหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ยังไม่พอนะครับผมคุณลูกค้าเราได้มีการติดตั้งในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับ เป็นบันไดเหล็กนะครับ ผมตัวนี้ติดให้คุณลูกค้าด้วยครับ เป็น ของยี่ห้อ Limitless นะครับผมตัวนี้ Limitless นะครับ ติดมาให้นะครับเป็นตะแกรงนะครับ ตัวนี้จะไม่ กักน้ำนะครับ เนื่องจากจะเป็นที่ระบายด้วยนะครับ ไม่ลื่นนะครับ ตัวนี้ ติดมาให้สวยๆด้านข้างอย่างนี้เลย ยังไม่พอนะครับ ติดสติกเกอร์ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เน้นลายเยอะนะครับ เนื่องจากลูกค้าบอกว่าเอาแบบสวยๆครับ ดูเก๋ๆก็เลยติดคำว่า4x4ให้ด้านหลังด้วยครับผม นี่ เป็นโลโก้ 4x4 ออฟโรดกันเลยทีเดียว มาพร้อมกับฝาถังน้ำมันสไตล์สปอร์ตนะครับ เข้ากับเบ้ารองมือจับนะครับ ในส่วนของตัวผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ผู้ขับขี่ตอนหน้านะครับ ซุ้มล้อหลังก็จะมีตัวหนังสือของตัวโลโก้ Y ด้วยนะครับผม โอเคครับ มาชมด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังเนี่ยเราก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตัว หนังสือนะครับ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีดำนะครับ แบบนูนนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนูนนะครับ คำว่า Ranger เลยนะครับผม ตัวนี้ติดมาให้คุณลูกค้าด้วยครับผม แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ในส่วนของตัว กันชนนะครับ ด้านหลังก็เป็นกันชนหลังเหล็กนะครับ นี่ครับพร้อมห่วงสีแดงลากจูงนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ผมตัวนี้เป็น บันไดนะครับ บันไดด้านท้ายนะครับ เป็นกันชนเหล็กนะครับ ไว้ขึ้น เหยียบขึ้นสัมภาระท้ายเก็บของนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้ มันจะห่วงเลยเป็นของเดลต้านะครับ จะมีตัวหนังสือนะครับคำว่าเดลต้านะครับ4x4นะครับ ติดมาให้ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากได้แบบไหน อยากจัด Hamer อยากติด roll bar อยากใส่กระจังหน้าแบบไหนก็ปรึกษาผมได้ครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจับยึดนะครับ ด้านข้างนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้ ติดมาให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับตัวรถด้านในนะครับในฝั่งของตัวผู้ขับขี่นะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของการควบคุมกระจกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถปลดล็อกนะครับอยู่ด้านข้างประตูนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวระบบไฟหน้าครับปรับสูงต่ำนะครับแล้วก็ปรับความสว่างของตัวหน้าจอนะครับปรับสูงต่ำไฟนะครับผมตัวนี้ก็คือตัวปรับเปลี่ยนสีไฟด้านหน้านะครับที่ผมได้แจ้งไปนะครับโอเค ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 6MT นะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าสิ่งที่ Ford ให้มานะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ รถตอนเดียว Ford ให้ไฟฟ้าเลยนะครับพวงมาลัยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับรุ่นนี้มีมาให้แล้วนะครับเป็นหน้าจอมากับรถเลยครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ไฟช่องต่อต่างๆ USB นะครับตัวนี้มีมาให้พร้อมนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 6MT นะครับ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นขับ4นะครับโหมดการขับขี่ตามการใช้งานได้เลยครับมาพร้อมกับช่องเก็บ สัมภาระด้านข้างนะครับเก็บของด้านข้างแล้วก็เป็นเบรกมือนะครับตัวนี้เป็นเบรกมือก้านนะ แอบเก๋นะครับตัวนี้เราปรับเปลี่ยนให้คุณลูกค้านะครับในส่วนของตัวเบาะหนังนะครับเบาะดำด้ายแดงสไตล์สปอร์ตนะครับ ตัวนี้เราตัดให้เลยครับผมจัดให้สวยๆเน้นลุยเน้นสปอร์ตขับแต่งเต็มๆอย่างนี้ก็โทรมาปรึกษาผมได้นะครับมีตัวหนังสือคำว่า Next Gen Ranger อยู่ด้ายสีแดงสวยเลยทีเดียวนะครับผม ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้ากระบะตอนเดียว Ford Next Gen Ranger นะครับตัวนี้นะครับเป็นส่วนในส่วนของตัว XL นะครับ 6MT นะครับเกียร์ธรรมดานะครับเป็นขับ 4 ด้วยนะครับ4x4 นะครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 707,000 นะครับรุ่นนี้อย่างที่ผมได้รีวิวไปด้านนอกนะครับในส่วนของตัวระบบไฟแล้วก็ชุดแต่งต่างๆนะครับเราพาดูกันเต็มๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมเน้นย้ำในส่วนของตัวโปรโมชั่นอีกทีนะครับสำหรับโปรโมชั่นกระบะตอนเดียวนะครับเดือนนี้นะครับลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวดอกเบี้ย 0% นะครับดาวน์ 25% ผ่อน 48 งวดนะครับหรือนะครับผมลูกค้าที่ต้องการฟรีดาวน์นะครับเราก็จัดโปรโมชั่นนี้ให้ได้นะครับลูกค้าอยากแต่งเต็มๆแบบที่ผมได้รีวิวไปด้านนอกนะครับก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับปรับเปลี่ยนการแต่งได้นะครับเช่นล้อไม่อยากได้ลายนี้อยากได้ลายอื่นนะครับอยากได้ยางแบบไหนนะครับก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับจัดให้ได้เสมอนะครับสู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะครับคลิปหน้าผมจะพาไปชมโปรโมชั่นแบบไหนรถรุ่นไหนนะครับแต่งสวยๆยังไงนะครับอย่าลืมติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมหนุ่มต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ